ถ้าอยากดูข่าวแซ่บๆนะคะ กด subscribe ที่ช่องวันบันเทิงค่ะ
อยากให้เป็นบันทึกหน้าประวัติศาสตร์ของครอบครัวเราว่าโตขึ้นมาเนี่ยเขาจะได้มีภาพนี้เก็บไว้แล้วบอกเนี่ยครั้งหนึ่งตอนกูเก้าขวบนะพ่อกูพาข้ามอ่าวไทยเป็นคนแรกของโลกเว้ย
เด็กอายุแค่เนี้ยการฝึกกีฬาเนี่ยมันต้องมีวินัยมาก เขาก็จะฝึกวินัยเป็นนิสัยเขา ฝึกการตรงต่อเวลา
อยากให้เขาเป็นแชมป์จักรวาลอยากให้เขาเป็นแชมป์จักรวาล ใช่ใช่เออ
แต่ก็เอ่อ
คือออก้าเนี่ยเรามีโปรเจกต์ที่คือพี่เปิ้ลอ่ะฝันฝันตั้งแต่ออก้าเจ็ดขวบแล้ว ว่าอยากจะ ให้เขาว่าขับเจ็ตสกีข้ามอ่าวไทย สร้างประวัติศาสตร์ชาติไทยที่เด็กไทยคนแรกที่อายุน้อยที่สุด ข้ามอ่าวไทยได้ เพราะฉะนั้นเรารอมาสองปีตอนนั้นเจ็ดขวบเนี่ยเราก็พยายามนะเขาก็ยังไม่ได้กล้ามเนื้อยังไม่ตอนนี้เก้าขวบแล้วตอนนี้ก็เลยถึงถึงเวลาแล้วที่กล้ามเนื้อเขาพอแล้วก็ความสามารถเขาได้แล้วก็เลยตั้งเป้าว่าจะ ขับเจ็ตสกีข้ามอ่าวไทยให้ได้ก็รอมาสองเดือนแล้วพายุเข้ามาเจ็ดลูกแล้วเนี่ย
พายุเข้าเลยยากมาก
เข้ามาตั้งแต่ตั้งใจจะข้ามตั้งแต่ลูกที่หนึ่งแล้ว เออแล้วพอพอพายุมาก็รออีกพอพายุมาเจ็ดลูกแล้วอะนี่จีได้จะข้ามเสาร์อาทิตย์นี้
พายุมาอีก
ก็พายุยังมาอีกก็เดี๋ยวรออาทิตย์หน้าถ้าพายุสงบปุ๊บเนี่ยเตรียมเรือออกเลยเพราะ
แล้วถ้าไม่มาหมดแล้วนะ
ถ้าไม่มา
เอ้ยเอ้ยถ้าพายุมาหมดแล้วนะ
ถ้าไม่มาอีกก็ต้องรอสิบขวบแล้วล่ะ เพราะว่า
รอปีหน้าแล้ว
เราเราเราต้องเราต้องรอความปลอดภัยมากๆเพราะข้ามอ่าวไทยเนี่ยบางทีคลื่นลม สองสาม เมตรเนี่ยบางทีเด็กอาจจะไม่ไหวแต่
ตัวเตรียมตัวยังไงอะคะ
คือเราซ้อมซ้อมหนักเราซ้อมตลอดเราถึงเวลาเราพาไปข้ามไปเกาะล้านไปกลับไปเกาะล้านเกาะไผ่เกาะคามออกทะเลออกแม่น้ำอะไรเนี้ย
ซ้อมตลอดค่ะ
จนมั่นใจแล้วว่าว่าเอ่อกระดูกเขาเนี่ยเริ่มทำได้แล้วแต่ยังไม่เคยข้ามอ่าวไทยเพราะมันเป็น จริงๆมันเป็น อยากให้เป็นบันทึกหน้าประวัติศาสตร์ของครอบครัวเราว่าโตขึ้นมาเนี่ยเขาจะได้มีภาพนี้เก็บไว้แล้วบอกเนี่ยครั้งหนึ่งตอนกูเก้าขวบนะพ่อกูพาข้ามอ่าวไทยเป็นคนแรกของโลกเว้ย อยากให้มันเกิด
แต่ว่าบอกให้เขาทำนี่เขาความรู้สึกเขาพูดอะไรยังไง
เขาพร้อมมากเขาดิ้นคนเนี้ยโอ้โหขอให้บอกเถอะเรื่องเจ็ตสกีเรื่องน้ำ คือเขาเขาเขาเกิดมาเป็นแบบนี้เขารักเขามาก
แม่จูนเลิกเลิกห่วงเลยยัง
ใช่
เจ็ตสกีก็ เลิกห่วงแล้วค่ะ เพราะว่าเราได้มาคลุกคลีเราเห็นแล้วว่าการการเล่นเป็นยังไง แล้วพ่อเขาดูยังไง แล้วความปลอดภัยยังไง เราไม่ได้ไปเล่นที่อื่นข้างนอก เราอยู่ในที่ที่ปลอดภัยของเรา แล้วก็ไม่ได้มีใครอยู่กับพ่อเขาเท่านั้นกับ
มีโค้ชมีเราเรา
ทีมมี security ตลอดอะไรเงี้ยค่ะ
มีโค้ชระดับโลกสอนให้ด้วย
แล้วจูนไปด้วยหืม หมายถึงตัวเองหมายถึงตัวเอง
อืม
ใช่
ใช่
แล้วก็หนูก็ไปด้วยตลอด คือมันก็ดีค่ะ พอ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 มาเปิดใจแล้ว แล้วก็ อย่างคิดแล้วว่าอันไหนลบไหนบวก ปรากฏว่าเออมันก็ดีลูกเราได้ออกกำลังกาย อย่างลูกเราเป็นนักกีฬาเนี่ยมันฝึกหลายๆอย่างในตัวเขา เด็กอายุแค่เนี้ยการฝึกกีฬาเนี่ยมันต้องมีวินัยมาก เขาก็จะฝึกวินัยเป็นนิสัยเขา ฝึกการตรงต่อเวลา แทนที่เขาเนี่ยจะต้องไปเล่นกับเพื่อน เขาก็ต้อง
รู้จักแพ้รู้จักชนะ
มาซ้อม คือเขาก็มีวินัยมีอะไรเงี้ยจนรู้สึกว่าเออมันทำให้ธรรมชาติรอบตัวของออก้าในยุคอายุแปดขวบเนี่ยเขากลั่นแล้วโตเร็วดี
เปลี่ยนค่อนข้างเยอะเพราะว่าด้วยด้วยความเป็นนักกีฬาของเขาอะ คือเขาจะรู้จักยอม
อืม
รู้จักแพ้ คือเราไม่ได้สอนให้ลูกเราชนะก่อน พี่เปิ้ลน่ะคือเทคนิคของพี่เปิ้ลคือสอนให้ลูกเริ่มลูกเริ่มจากความพ่ายแพ้ก่อน ใช่เพราะชนะเมื่อไหร่ก็ชนะได้ เอาตรงๆ ไปถึงระดับโลกไม่ใช่เรื่องยากเลย แต่ก่อนอื่นคุณต้องต้องยอมรับความพ่ายแพ้ให้เป็นก่อน เมื่อไหร่ที่คุณแพ้เป็นเดี๋ยววันชนะนี่มันมันมันเป็นของขวัญอยู่แล้วมันเป็นเรื่องที่ไปถึงตรงนั้นได้ง่ายอยู่แล้วฮะ
เป้าหมายสูงสุดที่อยากจะให้ออก้าไป
ระดับโลกก็ไม่ใช่ อยากให้เขาเป็นแชมป์จักรวาลอยากให้เขาเป็นแชมป์จักรวาลฮะ ใช่
ขายก๋วยเตี๋ยวเรือก่อน ขายก๋วยเตี๋ยวเรือก่อน
ไป
ขายขายก๋วยเตี๋ยวเรือก่อนนะไป
ไปไปแขกขาย
Sail to the Moon ก่อน
ก๋วยเตี๋ยวเรือให้รอดก่อนดีกว่าเออ
อาทิตย์หน้าเป็นอาทิตย์สุดท้ายแล้วแหละ
ก็ อาทิตย์หน้าน่าจะเป็นอาทิตย์สุดท้ายที่เรารอ
เพราะว่าเข้าหน้าหนาวแล้วไม่ไม่
ใช่พอพอขึ้นเข้าหน้าหนาวคลื่นลมจะจะหนาวมากเพราะเราจะออกจากพัทยาไปหัวหินเส้นทางร้อยกิโลเมตรเงี้ยซึ่งเด็กเด็กก็ต้องมั่นใจต้องความปลอดภัยต้องสูง
ไม่น่าละ
แม่จูนแล้วก็พี่น้องอีกสามอเนี่ยก็จะนั่งเรือไปด้วยใช่
อาจจะอาจจะจูนคนเดียวลูกไม่ต้อง
เอ้ยไม่ได้ไม่ได้ต้องต้องไป เอ้ยไปกันเอง
เราไม่ได้บอกใครใช่ใช่ค่ะ
เออถ้าหายไปในทะเลหายถ้าหายไปในทะเลก็หายเป็นเฉพาะครอบครัวเรา
รู้หมดแล้ว
ใช่
ตามไม่เจอด้วยนะ
เออใช่อย่าไปเอาคนอื่นมาลำบากเลย